What's that จิงอะไรลูก ใบไม้ จริง เพิ่งกลับมาถึงบ้านกันค่ะทุกคนจิงหงมานี่แล้ว คือปกติกิจวัตรประจำวันส่วนใหญ่ก็คือช่วงช่วงเด็กที่แบบอยู่ในช่วงโควิดนะคะ ก็คือก็ไม่ได้ไปไหนทำอะไรกันมากเนาะก็อย่างที่เห็นกันว่าก็จะพาน้องจิงหงไปเดินเล่นสวนสาธารณะตอนเช้าใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยค่ะไม่ไกลก็จะแบบเดินดูชมนกชมไม้ดูน้องหมาอะไรเงี้ยน้องสุนัขนะคะ แล้วก็ให้เขาได้เปลี่ยนบรรยากาศดูวิวธรรมชาติ ดูน้ำตกเล็กๆ แม่น้ำบึงอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องจิงหงเขาก็ชอบแต่ปัญหาที่เจอก็คือ โอ้ยมีเด็กแอบมาหน้ากล้องป๊าป๊าปัญหาที่เจอบ่อยก็คือปัญหายุงกัดค่ะ ซึ่งเดี๋ยวแพทจะให้ดูนะ เดี๋ยวแพทจะซูมให้ดูว่า คือจะทำยังไงให้เห็นดีอะตรงเนี้ยค่ะ น้องจิงหงยังมีลายอยู่เลย ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะเนี่ยเห็นปะคือผลเสียมันมันมันเยอะมากยังแบบเป็นลายเหมือนกระด่างกระดำอะค่ะ ตามตัวแล้วก็แล้วเราก็รู้สึกมันค่อนข้างเป็นปัญหาเนาะเพราะว่าถ้าบางทีเราไปอยู่ในที่ที่แบบเป็นชุมชนหรือว่าใกล้แหล่งน้ำหรือว่าใกล้ต้นไม้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีเขาไปบ้านคุณย่า ซึ่งเราจะไปกันสักสามครั้งต่ออาทิตย์ก็อาบน้ำไหมอาบน้ำไหมคะจิงหงไม่ค่อยเป็นเด็กตั้งแต่เล็กแล้วอะถ้าใครติดตามช่องแพทนะจะรู้ว่าเขาเป็นเด็กไม่ค่อยชอบเข้ากล้องเท่าไหร่ <laughs> เขาจะเก๊กจิงหงมานี่เร็ว มาบ๊ายบายพี่ๆก่อนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆก่อน say bye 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 ก่อนค่ะ How How you say gonna say bye bye How kiss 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 จิงหงจุ๊บจุ๊บอ๋อจุ๊บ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 มองกล้องสิลูกจุ๊บจุ๊บเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวแพทไปส่งน้องเข้านอนก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกัน bye <laughs> Bye โอเคค่ะทุกคนไปส่งน้องจิงหงอาบน้ำเข้านอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โอเค ก็อย่างที่เห็นไปเนาะกิจกรรมของแพทช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในช่วงของเด็กยุคโควิด ก็คือก็ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาให้คุ้มค่ากับเขาในช่วงสี่ขวบแรกเนาะสี่ขวบปีแรกนะคะ ก็เอ่อจะห่างหายไปบ้างเนาะถ้าใครติดตามกด subscribe กดติดตามกันไว้ก็จะได้เจอกันแบบนี้เป็นคนแรกๆนะคะ ก็ที่เห็นแพทใช้ตอนที่แพทไปสวนสาธารณะกับลูกเมื่อกี้นะคะ ตอนที่ไป park เนาะก็คือเราจะใช้เป็นแผ่นแปะกันยุงตลอด ซึ่งแพทโชว์ไปก่อนต้นคลิปแล้วว่าขาน้องลายมากคือแพทเคยใช้มาทุกรูปแบบแล้วค่ะทุกคนคือมันจะมีทั้งแบบครีมแบบนู่นนี่นั่นหลายยี่ห้อหลากหลายมาก ซึ่งแพทอยู่มาเลเซียหลายคนที่ติดตามกันจะรู้เนาะก็คือแพทก็จะใช้ของแบรนด์ที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ก็ไปตามล่าหาซื้อหลายยี่ห้อที่มันเคลมว่าเป็นส่วนผสมของธรรมชาติอยู่ได้ยาวนานนู่นนี่นั่นแต่คือมันไม่ได้ผลทุกคนซึ่งแพทรู้สึกว่าแล้วกลิ่นแรงด้วยกลิ่นแรงแบบเหมือนสารเคมีแล้วทุกครั้งที่น้องจิงหงเห็นเขาก็จะแกะออกแต่แพทไปเจอตัวนึงแพทใช้ไปตอนต้นคลิปเมื่อกี้นะคะซึ่งแพทใช้ประจำบ่อยมากกับน้องจิงหงและน้องจิงหงก็ happy ซึ่งมันเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติแล้วก็เขาเขาเคลมเลยว่ามันไม่มี DEET ไอพวกสารตกค้างต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่กวนใจนะคะแล้วก็อยู่ได้ยาวนานหลายชั่วโมงมากถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ long lasting เขาเคลมไว้หน้ากล่องแบบนี้กล่องมันจะเป็นแบบแบบนี้เลยนะคะซึ่งมันเป็นยี่ห้อ Tiger Balm ก็คือตราเสือคือตอนแรกแพทไม่รู้ว่าเฮ้ยตราเสือด้วยความที่เราอยู่ต่างประเทศก็ไม่รู้ว่าเขาทำในรูปแบบลายของเด็กแล้วหรออะไรเงี้ยแต่ว่า เพื่อนๆพี่ๆที่แบบเขามีลูกอ่อนเหมือนกันนะคะเขาก็แนะนำบอกต่อกันมาแพทก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยฝากหิ้วเข้ามาหน่อยอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีพวกร้านไทยเขาหิ้วเข้ามาให้ค่ะแพทก็จะซื้อตามพวกช่องทางนั้นแต่ว่าถ้าใครที่อยู่ไทยเนี่ยก็จะมีช่องทางการสั่งซื้อต่างๆก็เดี๋ยวแพทจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นพวก Tops Supermarket ก็ Gourmet Market แล้วก็พวก Foodland Villa Market Home Fresh Mart อะไรประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวแพทจะทิ้งทิ้งไว้ให้ดูเนาะก็ไปหาสั่งซื้อหรือว่าไปเดิน walk in เข้าไปซื้อกันได้เลยนะคะมาลองใช้ดูว่าชอบไม่ชอบยังไงก็ทิ้งบอกแพทไว้ด้านใต้ description box ได้เนาะคือแพทรู้สึกมันเป็นอะไรที่ เลิศมากแล้วคือแพทใช้ตัวนี้เป็นประจำแต่ว่าแพทมีอีกตัวนึงก็คือจะเป็นตัวสเปรย์ซึ่งหมดไปแล้วนะคะไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้เดี๋ยวแพทจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้เนาะก็คือเอ่อตัวสเปรย์ก็สำหรับเด็กที่ถ้าแพทจำไม่ผิดนะคะเดี๋ยวแพทจะหาข้อมูลไว้ให้ก็คือถ้าจำไม่ผิด เอ่อมันจะใช้ตั้งแต่เด็กอายุสามขวบขึ้นไปจนถึงทั้งครอบครัวเลยผู้ยงผู้ใหญ่ใช้ได้หมดนะคะก็คือสเปรย์แค่แค่นิดเดียวแพทจำได้มันจะมีส่วนผสมที่เรียกว่าเอโรซอลหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวแพทจะทิ้งไว้ให้คือมันจะเป็นสเปรย์ที่เอ่อเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างเป็นตัวประกอบที่ทำให้ตัวละอองอะค่ะครั้งหนึ่งที่เราสเปรย์อะมันละเอียดมากจนแบบครอบคลุมทั่วร่างกายซึ่งมันดีมากๆมันไม่ใช่แค่แบบสเปรย์แล้วก็เป็นหย่อมๆนึกออกป่ะแล้วก็เปียกเป็นหย่อมๆคืออันนี้มันจะแบบละละอองมันละเอียดมากค่ะซึ่งแพทชอบมากเพราะว่าตัวนั้นก็คือจะแบบใช้กันได้ทั้งบ้านเนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ก็คือใช้ได้ตั้งแต่เด็กทารกเลยนะคะก็คือ มันเป็นส่วนผสมธรรมชาติไม่มีดีทอย่างที่บอกไปก็คือพวกสารเคมีตกค้างต่างๆเนาะแล้วก็ ไอตัวสเปรย์เนี่ยหนึ่งขวดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะแต่ว่าไอตัว pad เนี่ยก็คือมันมีสิบซองค่ะมันเป็นแบบลักษณะเหมือน individual pad อะค่ะคือคือ มันเป็น pad ที่แบบ เราแกะใช้ต่อครั้งแล้วก็ทิ้งเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละชิ้นแบบเนี้ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น individual เนาะคือเหมือนมันแกะใช้ทิ้งต่อชิ้นเลยซึ่งมันมั่นใจแน่นอนว่ามันปลอดภัยแล้วก็ไม่มีสิ่งตกค้างปนเปื้อน ให้เกิดสิ่งสกปรกตกค้างในกระเป๋าเราหรือว่า ต่อการใช้แต่ละครั้งอะค่ะ คือใช้แบบนี้จบเลยแผ่นแผ่นเดียวต่อครั้งนะคะ จริงๆแล้วมันสามารถแปะได้พวกตามเสื้อผ้าของน้องอย่างที่เห็นไปตอนต้นคลิป ทุกคนแพทต้องขออภัยในแสงถ้ามันแบบเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้แพทเปิดหน้าต่างไว้แล้วมันเป็นแสงธรรมชาติ อืมก็เอ่อเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝน <laughs> เออต้องบอกก่อนเพราะว่าแพทไม่อยาก set set ไฟไงเพราะว่าหน้าฝนช่วงนี้มันจะครึ้มมากก็เลย พอมีแสงธรรมชาติก็รีบมาถ่ายก่อนเลยกลับมาบ้านก็ถ่ายเลยนะคะ ก็อันนี้มันจะมีเป็นสิบซอง ต่อเขาเรียกว่าสิบแผ่นต่อหนึ่งซองอืมแบบนี้นะคะ ก็คือราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหมือนกัน ซึ่งแพทรู้สึกมันคุ้มแล้วก็ราคาดีมากๆเนาะแล้วก็ มันอยู่ได้นานแล้วสิ่งที่แพทได้จากตัวนี้ก็คือมั่นใจแน่นอนว่ามันเป็นมันเป็นธรรมชาติ น้องไม่เหนียวเนอะหนะแพทเคยใช้เป็นพวกแบบ พวกตัวครีมอะค่ะของยี่ห้ออื่นแพทไม่ขอ อ้างอิงเนาะ คือมีเยอะมากแล้วคือบางทีน้องเขาเหนียวเนอะหนะแล้วเขาก็จะไม่ชอบแล้วเขาก็จะงองแงอะไรเงี้ย แล้วพอเราไปเจอตัวแพดแบบเนี้ยซึ่ง อย่างที่บอกไปว่ามันมีหลายๆยี่ห้อที่แพทเคยลองของที่นี่แล้วแบบกลิ่นมันฉุนมาก ซึ่งอันเนี้ยของตราเสือมันจะเป็นกลิ่นแบบเหมือน aroma relax หน่อยอะทุกคนมันคล้ายๆแบบ ไม่กึ่งยาหม่องนะกลิ่นกลิ่นแบบเบาๆ soft ๆแบบสปาหน่อย ซึ่งแพทชอบมากแล้วน้องจึงหงก็ชอบนะคะ ก็ใช้ง่ายแล้วก็ช่องทางการซื้อก็หาซื้อง่ายนะคะ ซึ่งแพทรู้สึกว่าโอเค ถ้าใครที่อยู่ไทยก็ลองไป walk in หาดูกันแล้วกันเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัยไปด้วยกันนะคะ จนทุกๆอย่างมันกลับมาเข้าสู่ ปกติเร็วๆเนาะซึ่งตอนนี้ก็เห็นประเทศไทยก็เริ่มปลดล็อกคลายล็อกดาวน์แล้วนะคะ ก็หวังว่าหลายๆอย่างก็น่าจะกลับมาดีขึ้นในเร็ววันนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีความเห็นอะไรยังไง หรือว่าใครเคยใช้ไอตัวตราเสือ Tiger Balm ตัวนี้แล้วค่ะ ก็มาทิ้งบอกกันไว้ได้นะคะ ว่าชอบ หรือว่าประทับใจความรู้สึกเป็นยังไงบ้างแต่ส่วนตัวแพทคือแพทชอบมากนะคะ มันตอบตอบโจทย์ เพราะว่าเพราะว่าลูกเพื่อนแพทอะ มันเป็นปัญหาใหญ่นะทุกคนการที่ลูกโดนยุงยุงกัดแล้วมันเผลอลามมากๆค่ะ เพราะว่าลูกเพื่อนแพทคือเป็นไข้เลือดออกเลยอะคือคือบางทีเราไม่รู้ว่ายุงมันมาพันธุ์ไหน <laughs> นึกออกไหมทุกคน เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยไว้ดีกว่านะคะ แล้วก็กันไว้ดีกว่าแก้เนาะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำอะไร เจอกันอีกเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราไว้ stay tuned ติดตามเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เพชรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ